พี่น้องเห็ดออกอีกแล้วจ้า เห็ดอันนี้เห็ดกินได้พี่น้อง Netzhexenröhrling พี่น้อง กินได้จ้ะขามันหลายๆ เพิ่งเห็นดอกเดียวจ้าพี่น้องอยู่ป้ายรถเมล์ยายหวีมาถ่ารถจ้ะ อยู่ป้ายรถเมล์ ปกติสิออกหลายพี่น้อง ยายหวีมาถ่ารถ ถ่ารถเมล์จ้ะพี่น้องกำลังออกเลยจ้ะนี่ เสียงดังเด้อจ้ารถ งามๆเลยจ้ะ อยู่ป้ายรถเมล์พี่น้องหัวก็ออกดอกเดียวจ้ะนี่เพียพี่น้องเบิ่งจ้า เห็ดเกิดอยู่สนามหญ้าพี่น้องเพีย หมุงป้ายรถเมล์พี่น้องเพียพี่น้องเห็ดอันนี้กินได้พี่น้อง แต่ว่ามันเป็นเห็ดไอ้ ที่ห้ามกินกับแอลกอฮอล์จ้ะ เยอรมันเอิ้นขอเคลียร์เด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องขามัน นี่พี่น้องเบิ่งจ้า เน็ตเน็ตอะไรนะไอ้ Hexe Hexenröhrling เน็ตพี่น้องขามันจะเป็นตะข่ายพี่น้องอันนี้ giftig แอลกอฮอล์มากๆเลยพี่น้องเพีย ขอเคลียร์หนึ่งได้ยายบีบ่ได้เก็บไปกินจ้ามันอยู่ป้ายรถเมล์ พี่น้องเบิ่งเพีย อันนี้ก็แม่นจ้ะดอกน้อยมัน พี่พี่น้องว่าพี่พี่รักเขาเมีย นี่ก็แม่นจ้ะนี่ก็แม่น เต็มเลยพี่น้อง เพีย ตุมุติมิอยู่เพียแม่นหมดเลยจ้ะ เพีย นี่ก็แม่น จักดอกแล้วล่ะพี่น้อง สี่ดอกห้าดอกนี่จ้ะนี่ หกดอกนี่พี่น้องเจ็ดดอกนี่กำลังขึ้นพี่น้อง เจ็ดดอกจ้ะ พี่พี่น้องน้ำท่วมไงน้ำท่วมโอเฟนดินฝนมันตกคักพี่น้อง พร้อมพี่พี่น้องซุ้มหนึ่งมามาเบิ่งพี่จ้ะ นี่ก็แม่นจ้ะนี่ นี่ก็แม่นพี่น้องพี่ ฝนตกคักตกแน่เห็ดขึ้นพี่น้อง เพีย ขึ้นเป็นธงเลยพี่น้องเพียเต็มเลย นี่ก็แม่นจ้ะแต่มันเฒ่าแล้วพี่น้อง เฒ่าแล้วนี่ พร้อม พี่มาพี่อีกพี่น้อง มาพี่อีกจ้ะพี่น้องเขาเมีย ยายหวีมาถ่ารถเมล์พี่น้องเอออันนี้บ่แม่นจ้ะพี่น้อง อันนี้บ่แม่นอันนี้เห็ดพิษอยู่จ้ะนี่ เพีย เห็ดพิษจ้ะอันนี้ ดอกนี่งามๆอยู่พี่น้องเบิ่งแหน่ ขอเคลียร์เด้อจ้ะ ขอเคลียร์สองดอก มันกินได้พี่น้อง มันกินได้จ้ะแต่ว่า ห้ามกินกับแอลกอฮอล์เลยจ้ะพี่น้องขามันสิเป็นตะไคร่พี่น้องเห็นบ่ Hexenröhrling เน็ตพี่น้อง ยายวีสิขึ้นชื่อให้จ้ะ เพีย เต็มเลยพี่น้อง เต็มเลยจ้ะ มักเกิดอยู่สนามหญ้าพี่น้อง อันนี้จักแม่นเห็ดหยังบุล่ะพี่น้องนี่ สองดอกจ้ะนี่ อันนี้ สิว่าเห็ดไข่มุกก็บ่แม่นนะพี่น้อง ยายบีบ่ได้เก็บไปกินเด้อพี่น้องเด้อมันเกิดอยู่ปะมันเกิดอยู่อัน มันเกิดอยู่สนามหญ้าจ้ะหม่องป้ายรถเมล์พี่น้อง เพียงงามๆเลยพี่น้องเบิ่งแหน่ อุดมสมบูรณ์บ่พี่น้อง อุดมสมบูรณ์คักเนาะเห็ดแหมเพีย เกิดตุมุติมิอยู่ตรงข้างทางจ้ะ โอเคจ้ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์หน่อยงามๆอยู่พี่น้องพี่
แชร์จ้ะพี่น้อง
พี่ น้อยๆงามๆอยู่เลยจ้ะนี่เห็นบ่ อันนี้กำลังงามจ้ะพี่น้องแต่ว่ายายบีบ่ได้เอาเด้อ ให้พี่น้องเบิ่งว่าความอุดมสมบูรณ์จ้ะ เห็ดเกิดอยู่ข้างทางพี่น้อง งามๆจ้ะ งามๆมาเกิดอีหยังอยู่นี่ก็บ่จักพี่น้อง เห็ดเผิ่งเลือดพี่น้อง พี่น้องยายบีก็บ่รู้จักอีเห็ดหยังคือกันจ้ะนี่ขอเคลียร์เด้อ โอ้เห็ดเผิ่งอันนี้พี่น้อง เห็ดเผิ่งอันนี้จ้าเห็ดเผิ่งน้อย เห็ดเผิ่งน้อยพี่น้องขออภัยเด้อยายบีบ่ได้เก็บกินจ้ายายบีย่างขึ้นมาจากอันนั้นจ้าเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่คุณน่ะ ยายบีย่างมาจากอันป้ายรถเมล์น่ะจ้ามาพ้อเห็ด เห็ดเผิ่งน้อยมาออกอยู่นี่พี่น้องอันนี้ก็เห็ดเผิ่งจ้านี่ เห็ดเผิ่งคือกันพี่น้องขอเคลียร์อีกเด้อพี่น้องเด้อหรือสิบ่เคลียร์พี่น้อง ยายบีว่ามันเห็ดเผิ่งหั่นล่ะนี่พี่น้อง นี่เห็นบ่ เกิดอยู่นี่แต่ว่ามันมีใต้ต้นโอ๊กพี่น้องมันมีใต้ต้นโอ๊กจ้า ใต้ต้นโอ๊กพุ่นก็เห็ดพิษพี่น้องพุ่นเกิดอยู่นำพุ่นแม่นหมดจ้า อุดมสมบูรณ์คักจ้า เบิ่งแหน่พี่เด้อ พี่เด้อพี่น้อง อันนี้เห็ดเผิ่งน้อยมาเกิดอยู่นี่พี่น้องกว่าละงึดหลาย อัน Rotfußröhrling ภาษาเยอรมันพี่น้องนี่ อันนี้เห็ดเผิ่งหยังบุล่ะจ้านี่ อันนี้เห็ดเผิ่งหยังบุล่ะ สิว่ามัน โอ้รถเบรกอย่างแฮงเลยพี่น้อง รถเบรกอย่างแฮงเลย ไปจ้าแค่นี้ล่ะจ้าพี่น้อง